วิทยุ มอ.หาดใหญ่ ชวนฟังสังคมแห่งศาสตร์ ร่วมวาดโลกทัศน์ใหม่ไปกับ ชุมชนวิชาการ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับรายการชุมชนวิชาการกับสำนักนวัตกรรมดิจิทัลและระบบอัจฉริยะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ รายการที่จะนำเอาเรื่องราวที่น่าสนใจทางด้าน ไอ ที มาเล่าให้คุณฟังกับดิฉัน นางอังกาบการกรค่ะ จากเรื่องราวน่าสนใจในเรื่อง Cloud ใน episode นี้นะคะ เรามาติดตามรับฟังกันค่ะว่าข้อดีของบริการคลาวด์ที่ช่วยให้ธุรกิจเติบโต บริการคลาวด์ทางเลือกใหม่สำหรับธุรกิจขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ที่ช่วยลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน พร้อมให้ธุรกิจเติบโตอย่างมั่นคง ซึ่งเป็นข้อมูลที่น่าสนใจ โดยบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน จากเว็บไซต์ ที โอ ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ คุณผู้ฟังคะ ปัจจุบันเทคโนโลยีคลาวด์หรือบริการคลาวด์นะคะ ได้กลายมาเป็นตัวช่วยสำคัญที่ธุรกิจไม่ควรมองข้ามค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจที่มีฝ่าย ไอ ที หรือมีข้อมูลที่ต้องจัดเก็บเป็นจำนวนมาก ทำให้ต้องแบกรับต้นทุน ค่าใช้จ่ายในการดำเนินธุรกิจที่สูงขึ้น แต่ก็ยังมีอีกหลายท่านที่ไม่มีความรู้เรื่องบริการคลาวด์มาก่อน หรืออาจจะยังนึกภาพไม่ออกว่าธุรกิจจะสามารถนำบริการ Cloud Service มาประยุกต์ใช้อย่างไร ดังนั้นค่ะ ใน episode นี้นะคะ ดิฉันนะคะ ก็จะพาทุกท่านไปเจาะลึกถึงรายละเอียดและข้อดีว่า Cloud จะสามารถช่วยให้ธุรกิจเติบโตในยุคดิจิทัลได้อย่างไรค่ะ คุณผู้ฟังคะ หากพูดถึง Cloud เชื่อว่าหลายๆท่านคงนึกถึงพื้นที่รับฝาก หรือรับส่งไฟล์บนอินเทอร์เน็ตนะคะ อย่างเช่น การใช้งานอีเมล Google Drive หรือแม้แต่การเก็บข้อมูลบนสมาร์ทโฟนค่ะ ซึ่งบริการเหล่านี้นะคะ ถือเป็นหนึ่งในประเภทของบริการคลาวด์ที่หลายคนเคยใช้ค่ะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้ตัว และมองไม่ออกว่ากำลังใช้เทคโนโลยีเหล่านี้อยู่ ซึ่งแท้จริงแล้วบริการคลาวด์มีความหมายกว้างกว่าที่หลายท่านคิดค่ะ สำหรับ Cloud หรือ Cloud Computing นะคะ ก็คือระบบที่จะช่วยให้การใช้งานด้านต่างๆ เช่น ระบบการเก็บข้อมูล การติดตั้งฐานข้อมูล หรือระบบภายในให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ พร้อมทั้งสามารถปรับเพิ่ม ลดพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลได้ตามการใช้งานจริงค่ะ ยืดหยุ่นได้ทุกเวลา ช่วยลดต้นทุนธุรกิจ และรองรับการขยายตัวของธุรกิจในอนาคตค่ะ Cloud นะคะจึงกลายมาเป็นตัวช่วยสำคัญค่ะ ที่ตอบโจทย์ธุรกิจ อีกทั้งสอดรับการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ ที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นเรื่อยๆค่ะ และด้วยเหตุนี้นะคะ จึงทำให้หลายธุรกิจค่ะ ต่างหันมาให้ความสนใจมากขึ้น ส่งผลให้เทคโนโลยีคลาวด์มีอัตราการเติบโตอย่างก้าวกระโดด ซึ่ง Gartner นะคะ บริษัทวิจัยและวิเคราะห์ข้อมูลด้านเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ ได้ประเมินภาพรวมของบริการคลาวด์ค่ะ ว่าจะมีอัตราการเติบโตตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฉลี่ยปีละประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะธุรกิจนะคะ ต่างมีความต้องการพื้นที่จัดเก็บข้อมูลเป็นจำนวนมาก โดยคลาวด์ค่ะ สามารถแบ่งรูปแบบการใช้งานได้ สาม ประเภทด้วยกันนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย ประเภทแรกค่ะ มีชื่อว่า Private Cloud ค่ะ สำหรับ Private Cloud นี้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับองค์กรที่ต้องการความปลอดภัยสูงค่ะ อย่างเช่น ภาครัฐ องค์กรเอกชนขนาดใหญ่ค่ะ โดยบริการคลาวด์นะคะ ประเภทนี้ค่ะ จะมีความปลอดภัยเป็นพิเศษ เพราะเป็นระบบแบบปิด ซึ่งพนักงานนะคะ จะต้องระบุตัวตนก่อนเข้าใช้งานค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังสามารถจำกัดสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลได้ตลอดเวลา ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของบริษัทค่ะ และเนื่องจากเป็นระบบส่วนตัวนะคะ ก็จะทำให้มีความเร็วมากกว่าระบบคลาวด์ประเภทอื่นค่ะ ต่อมาค่ะ ประเภทที่สองค่ะ มีชื่อว่า Public Cloud ค่ะ สำหรับบริการ Cloud Service ประเภทนี้นะคะ ก็เหมาะกับทุกทุกธุรกิจค่ะ ไม่ว่าจะขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ก็ใช้ได้ค่ะ โดยสามารถเก็บข้อมูลภายในบริษัท และมีระบบที่พนักงานสามารถใช้ร่วมกันได้ ที่สำคัญค่ะ คือค่าใช้จ่ายไม่สูงมาก จึงช่วยลดภาระที่ธุรกิจแบกรับไว้ค่ะ เพราะเรียกได้ว่าจะใช้เป็นรายเดือนหรือรายปี ขึ้นอยู่กับการใช้งานของธุรกิจนั้นๆค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังสามารถเพิ่มหรือลดขนาดของคลาวด์ได้ตามความต้องการ โดยคลาวด์ประเภทนี้นะคะจะเป็นการใช้แพลตฟอร์มต่างๆผ่านผู้ให้บริการที่เป็นเจ้าของคลาวด์ ซึ่งทั้งนี้ค่ะควรเลือกผู้ให้บริการคลาวด์ที่สามารถไว้ใจได้เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นค่ะ ต่อมาค่ะ ประเภทที่สามค่ะ มีชื่อว่า Hybrid Cloud ค่ะ สำหรับ Hybrid Cloud นี้นะคะ ก็ถือเป็นประเภทที่แตกต่างค่ะ เพราะว่านำจุดเด่นของคลาวด์ทั้งสองประเภทมารวมกันค่ะ นั่นก็คือ Private Cloud และ Public Cloud ค่ะ ทำให้ธุรกิจสามารถปรับการจัดเก็บข้อมูลได้ตามความต้องการค่ะ อย่างเช่น การเก็บข้อมูลทั่วไปไว้ใน Public Cloud และข้อมูลสำคัญไว้ใน Private Cloud ค่ะ เพื่อจำกัดสิทธิ์การเข้าถึง ตรงนี้ก็เรียกได้ว่าบริการ Cloud Service ประเภทนี้นะคะ มีความยืดหยุ่นสูงมากค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่า ระบบ Cloud ทั้งสามประเภทนี้นะคะ มีความหลากหลายค่ะ และแต่ละธุรกิจนะคะก็สามารถเลือกใช้ตามความต้องการได้ และนอกจากนี้ค่ะ ระบบ Cloud นะคะยังมีข้อดีต่างๆมากมายอีกด้วยค่ะ อย่างข้อแรกนะคะ ข้อดีในเรื่องของประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ สำหรับในข้อนี้นะคะ ข้อดีนี้ค่ะ ก็หมายความว่าก่อนหน้าที่ธุรกิจนะคะจะหันมาใช้คลาวด์ค่ะ ก็มักจะมีค่าใช้จ่ายที่ต้องรับผิดชอบค่ะ อย่างเช่น ค่าจ้างฝ่ายไอที ค่าไฟ ค่าบำรุงรักษาอุปกรณ์เป็นจำนวนมาก แต่หากเปลี่ยนมาใช้บริการคลาวด์ก็จะช่วยให้ประหยัดค่าใช้จ่ายเหล่านี้ และนำเงินไปใช้พัฒนาธุรกิจในด้านอื่นได้อีกค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อดีข้อที่สองนะคะ ก็คือ ปรับได้ตามความต้องการค่ะ สำหรับในข้อนี้นะคะ ก็หมายความว่า สามารถที่จะปรับขนาดได้ตามการใช้งานในแต่ละช่วงเวลาค่ะ หากช่วงใดมีการใช้งานมากก็สามารถปรับได้ทันที ซึ่งก็จะแตกต่างจากเดิมนะคะ ที่หากมีการปรับปริมาณการใช้งาน จะต้องรอพนักงานฝ่ายไอทีมาปรับเซิร์ฟเวอร์ถึงจะใช้งานได้ ทำให้เสียเวลานะคะ จุดนี้ค่ะจึงทำให้คนทำธุรกิจค่ะ หันมาใช้บริการคลาวด์มากขึ้นค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อดีข้อที่สามค่ะ ก็คือไม่ต้องกลัวว่าระบบจะล่มค่ะ สำหรับในข้อนี้นะคะ ก็หมายความว่า บางธุรกิจค่ะที่มีการเก็บข้อมูลต่างๆไว้เอง แล้วเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด อย่างการถูกแฮ็กข้อมูลค่ะ หรือว่าเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ ซึ่งก็อาจจะทำให้ข้อมูลสูญหายได้ แต่หากมีการว่าจ้างบริษัทที่ให้บริการคลาวด์ค่ะ ก็จะทำให้ธุรกิจไม่ต้องกังวลกับปัญหาที่เหนือการควบคุมเหล่านี้ค่ะ เพราะว่ามีระบบการสำรองข้อมูลขนาดใหญ่ เรียกได้ว่าเป็นการลดความเสี่ยงของธุรกิจได้มากค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อดีในข้อที่สี่ค่ะ นั่นก็คือ ใช้งานได้สะดวกมากขึ้นค่ะ สำหรับในข้อนี้นะคะ ก็หมายความว่าธุรกิจค่ะ จะราบรื่น คล่องตัวมากขึ้นค่ะ เพราะระบบ Cloud Service นะคะ จะช่วยอำนวยความสะดวก ให้พนักงานสามารถทำงานได้ทุกที่ทุกเวลา และทำงานพร้อมกันได้อย่างราบรื่นค่ะ เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตประสิทธิภาพสูงของโน้ตบุ๊กที่มีความความเสถียรค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อดีในข้อที่ห้าค่ะ ก็คือมีความปลอดภัยค่ะ สำหรับในข้อนี้นะคะ ก็หมายความว่าสิ่งที่ธุรกิจค่ะจะต้องคำนึงเกี่ยวกับการจัดเก็บข้อมูลนะคะ นั่นก็คือเรื่องความปลอดภัยค่ะ ยิ่งหากธุรกิจมีการจัดเก็บข้อมูลในแพลตฟอร์มของตัวเอง อาจต้องว่าจ้างผู้ที่มีความเชี่ยวชาญมาดูแลระบบ ทำให้เสียทั้งค่าใช้จ่าย อีกทั้งมีความเสี่ยงที่จะถูกแฮ็กข้อมูล แต่ปัญหาเหล่านี้ค่ะจะหมดไปนะคะ เนื่องจากบริการคลาวด์ค่ะ มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ช่วยส่งเสริม Cyber Security มีระบบ Backup กู้ฐานข้อมูล และช่วยดูแลเมื่อเกิดปัญหานอกจากเสริมเกราะป้องกันทางด้านความปลอดภัยให้กับธุรกิจแล้ว ก็ยังช่วยสร้างความมั่นใจให้กับเจ้าของธุรกิจอีกด้วยค่ะ และนี่นะคะ ทั้งหมดนี้ค่ะ ก็คงทำให้ทุกๆท่านนะคะ ได้ เห็นถึงภาพรวมของบริการคลาวด์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดเลยใช่ไหมคะ ซึ่งก็จะมีส่วนช่วยให้ระบบการใช้งานขององค์กรมีประสิทธิภาพมากขึ้น จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับทุกธุรกิจค่ะ ไม่ว่าขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ ก็สามารถเลือกระบบคลาวด์ไปปรับใช้ให้เข้ากับการใช้งานขององค์กรได้ นอกจากช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในด้านต่างๆ มีความปลอดภัยสูง เลือกปรับได้ตรงตามความต้องการแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็ยังช่วยให้การทำงานสะดวก และมีประสิทธิภาพมากขึ้น เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยสำหรับธุรกิจในยุคดิจิตอลให้สามารถเติบโตต่อไปอย่างมั่นคงค่ะ และนี่นะคะก็คือเรื่องราวข้อมูลนะคะภาพรวมของ บริการคลาวด์ค่ะและในโอกาสนี้นะคะดิฉันค่ะต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับข้อมูลที่น่าสนใจทางด้าน ไอ ที จากบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนค่ะเว็บไซต์ ที โอ ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะขอบคุณค่ะ และเช่นเคยค่ะในช่วงสุดท้ายของ episode นี้นะคะดิฉันค่ะก็มีข้อมูลประชาสัมพันธ์มาฝากท่านผู้ฟังกันด้วยค่ะ นั่นก็คือสำนักนวัตกรรมดิจิทัลและระบบอัจฉริยะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะได้เปิดให้บริการอบรมคอมพิวเตอร์ค่ะ โดยสำนักนะคะได้เปิดอบรมคอมพิวเตอร์ที่หลากหลายหลักสูตรกันเลยค่ะโดยเปิดอบรมเป็นประจำทุกเดือนนะคะ และในวันนี้ค่ะทุกท่านนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายการหลักสูตรฝึกอบรมคอมพิวเตอร์ประจำเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แล้วค่ะ โดยในตอนนี้นะคะรายการหลักสูตรของเราค่ะก็ได้เปิดฝึกอบรมคอมพิวเตอร์ในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบโปรแกรม Zoom ค่ะ ซึ่งสอนโดยนักวิชาการคอมพิวเตอร์งานฝึกอบรมค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะวันนี้ค่ะทุกท่านนะคะสามารถเข้าไปดูรายการหลักสูตรฝึกอบรมคอมพิวเตอร์ต่างๆได้แล้วที่เว็บไซต์ ดี ไอ ไอ เอส ดอท พี เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ หรือทางเพจ Facebook ของสำนักนวัตกรรมดิจิทัลและระบบอัจฉริยะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ และนอกจากนี้นะคะในบริการอบรมคอมพิวเตอร์ของสำนักค่ะ ที่สำนักนะคะเรายังมีบริการจัดอบรมคอมพิวเตอร์ให้เป็นหมู่คณะทั้งในและนอกสถานที่อีกด้วยค่ะ ซึ่งก็มีให้เลือกทั้งแบบอบรมแบบ onsite และอบรมแบบ online training ค่ะ รวมถึงที่สำนักนะคะสามารถที่จะออกแบบและพัฒนาหลักสูตรคอมพิวเตอร์ตามความต้องการของท่านให้ได้อีกด้วยค่ะ สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดนะคะที่สนใจค่ะและอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการจะปรึกษาการเข้าอบรมการจัดกลุ่มอบรมกับสำนักนะคะท่านสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักนวัตกรรมดิจิทัลและระบบอัจฉริยะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด และ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก ค่ะ ค่ะ และสำหรับข้อมูลที่ดีๆ ที่มีประโยชน์ทางด้าน ไอ ที เหล่านี้นะคะ ที่จะมาพูดคุย แนะนำมาฝากทุกท่าน ก็จะมาพบกันใหม่ได้ในครั้งหน้าค่ะ ทางสถานีวิทยุ มอ.หาดใหญ่ FM88 เมกะเฮิรตซ์ เพจ Facebook สถานีวิทยุ มอ.หาดใหญ่ PSUBroadcast กับสำนักนวัตกรรมดิจิทัลและระบบอัจฉริยะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ ดิฉันค่ะ ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
เข้าร่วมชุมชนวิชาการได้ทุกเมื่อที่คุณต้องการ ที่วิทยุ มอ.หาดใหญ่ FM88 PSUBroadcast